แล้วเดี๋ยวจะเอาโพสให้เรา เดี๋ยวมัน
จ้ะ
จะรอดเดี๋ยวบริยายเนี่ย โรงแรมเป็นอะไร
ป่วยได้อันกินยา
มาแล้วก็ได้
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยให้เพื่อนเลยเอาไปเลย เอาเลยจ้ะเอาเลยจ้ะมามาเอาเลยจ้ะ
มามาเอาไหนถึงเก้า
จ้ะเอามาเลยมาเลยค่ะ เอามาเลยจ้ะ
เอาวันได้เดี๋ยววันรับมาดิ วัน
เอา
มา มาพี่โน่ลงมา ลงมา เอาเอาไปให้แม่ด้วย เขาให้มาเอาทุกคนมาลงมาลงมาเดินมา เอาสามคน อืม ลงมาพี่โน่
สามคนคือวันลงมา
พ่อบา
มา
มาบ่ได้
มันคนคนตั้งกล้องทางนี้นะ
สองคนก็ได้สองชุด
เจ้าก็ได้สองชุด
สองมาตรฐานนะคะ
ไปให้แอนแต่นึกเด้แต่นึกมาบ่ได้
ยายนวลเพื่อนแต่ว่าขอให้เพื่อนบ่อยู่ยายนาง
บอก
เตางอย
ลูกบอก
เออเพิ่นบอกข่อยบอกเจ้าให้ข่อยเอามาให้เพิ่น เอามา เออเพิ่นโทรมาบอก
ไปจะสามก่อนไปก่อนจะสามเป็นวินเป็นวินบอกเออเอา อยู่เฮือนอยู่บอกเออเดี๋ยวข่อยสิไปน้ำหลังข่อยอันนี้ขึ้นไปให้ตาซ่านก่อน นะ โอ้ยข่อยกับวินเขาข่อยข่อยกระดันข่อยสิไปฉีดยาน้ำหมอจิวบอก อาจารย์ข่อยสิไปน้ำหมอไปน้ำหมอจิวบอก
อ่านบางกล้องด้วยค่ะบางกล้อง
ตั้งกล้องมีกล้องเพิ่นให้ข่อย
เอาให้ป้านั่งให้ป้านั่งอยู่
แสบนี่ผู้ใหญ่เห็นเลยแต่ผู้ใหญ่แสบผู้ใหญ่คนละ คนกินแล้วคอยหิว
เดี๋ยวเอาคนละชุดก่อนลูก
เฮ้อันนี้หาวเลยนี่นี่ค่ะเอาเลยนะคะแฟนนั่งอันนั้นได้น้ำจอยได้ลูกน้ำจอย เออให้แม่แม่เมาหรือเปล่า บ้านนะคะ เอาไปไปไปครบอยู่บ่ เอาไปครบอยู่บ่ เอามาสามค่ะสี่บ่สาม สี่บ่ สามมันสาม อ๋ออันนี้มันยังบ่น่ะ มันนี่ได้อยู่บ่
เอา ไปเด็กค่ะ
เด้หาเอามาอยู่หาพี่โตค่ะ เอามามา เอาไปให้แม่ เอาไปให้แม่บ่เฮ้ยมา เฮ้ยเดี๋ยวไปฝน
อันนี้ลูกมาพี่มานั่ง
อย่านั่งโต๊ะหนูอย่านั่งโต๊ะหนู
เอาคุณยายมาเอาเอาไปให้ใครก็
เอาไปให้แฟน มาพี่มาเอาให้แม่
เอาสั่นเอาสั่นเอาสั่น
ช่วย ไปเก่างอยคนเล่า
อ๋อ
ปิ๊มมันนี่
คุณยายเป็นอันได้สองชุดเลยคุณยาย
ไปนั่งยังอยู่ห้านมากินนี่มาเครื่องหมู
ฮะ
นั่งกินมานี่
เป็นอะไร
เขานางว่าวจะคมลงมา
บัง
แล้ว
ค่ะ
นั่งกินได้ไหมเนี่ย
ลูกค่ะ
นั่งบ่เผ็ดบ่ลูก
ดีมาคุณมาประตู เอ๊ะ มาเพ่
ป้าแต่เฮ็ดอันจืดจืดบ่ เผ็ดนะเบ้อกินได้ไหมลูก แต่น้ำปลาไหม
เอาน้ำมาดาม พระมาประตูนะ สองสองชุด สองชุด
อ้าวคุณดีเด้อ
ซื้อหยัง โอ้ยถ้าไปคัดนะกับบริกินฮอกกับปุ้นกูแล้ว
ซื้อไปยาละห้าคุณห้าลองมาซื้อดอก เอาฮะกระเบิดล่ะ
มา
ยังไม่ได้ซีฟอยู่ด้วยหัน
บ่เอาแม่จะเอาไป
นัวบ่อาเตียอาเตียนัวบ่
บ่นัวสมพู่ข่อยกินนัว ก็ต้องจิ้มก่อนแม่
ว้ายจะชิมเลยได้ล่ะ
กับอันปลาแดกกับจนเบิดกระปุกเบิดไห้มา
ประเทศจนเบิดให้อยู่
อ่ะค่ะขอบคุณค่ะพอดีคนละชุดกับหลานเฮงๆรวยๆนะคะมันๆอีกค่ะ
นากอันนั้นกับลูกก็ยังบ่ตื่น
อันนี้ตักให้
ยังบ่ได้ชิมอยู่
ข้าวอร่อย เอา ปลามากินปลาเพื่อนทอดผสมทอดเพื่อน เพื่อนเราจะอยู่ตั้งหลัก
บังกล้องเดี๋ยวเด้อ มาทางนี้จ้ะคุณให้บริบ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้สกๆมันมาอีกเด้อร่ำรวยร่ำรวยเด้อที่เราจะเข้าด้วยกันนะ
เฮ้ยตัวขึ้นมาฮอตที
เอาเฮาก็ได้ยินเขาเอาเฮาก็มา
บ้านดง
เฮามาเล่นอยู่นี่บ่เฮามาเล่นอยู่กับป๊อปแล้วมาเล่น เออเฮาเมื่อบ่แล้วบัดนี้
เอาฝากยาย
ว่างแล้วแม่ ได้ยินไอ้นิกว้าวเฮาก็เลย
มาดามค่ะหนูขอซื้อฝากไปให้แม่สองอะไรค่ะแม่อยู่ดอกยอกูได้ค่ะ
จ้ะ เอาฝากมาให้
จ้า
บอกว่ามาดามเพิ่นฝากมาให้เรา
โอ้
ยจะเดาไปแล้ว เอาไปไว้วัดไปแล้วไว้วัดเนี่ยเราต้องเอาเมื่อ เอาไปเลยนะ เอาวางเขาไปเลย
คุณยาย มาด้วยกันใช่ไหม
จ้า
โอเค
รวยได้ถูก ให้ถูกเยอะๆเหมือนเดิมเด้อ
ว้าวเด็กค่ะว้าว
เรามา
กำลังเขาเจ้ากำลังพาของลูกสาว
มาทางนี้จ้ะ
ให้ลูกสาว ได้มา
ฮะ
บอกคนมาคนมาค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอโอเค เพราะว่าฉันให้ลงมารับเองนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มาอยู่นำเมอีอันคดา ถ้าเดี๋ยวมาเปิดร้านขาย เพิ่นยังเว้าอันพ่ออยู่ไส โอ้ยเงินเด็กเด็ก
โอ้สายมือนะ ปั่นน้ำปั่นเลย
เพิ่นยัง
ลา ไลลาแก้วฮ้อน
ยังคนนี้แล้ว
ว่าเอาอันเอาถุงละหัวเด้อ เอาน้ำมันลาย เอาถุงละหัว
เพิ่นยังเว้าอัน พ่ออยู่อยู่บ่เพิ่นว่าเฮ็ดเดียว
เออนั่นแหละ
อยู่อยู่ว่ะ ให้อันแก้ที่นอนไปให้แม่หมูแดงเพิ่นว่า โอ้ยอย่ามาเว้าน้ำมันเด้อเพื่อมันมาเขารับปริญญามื้อนี้
เอาหัวเขาจะรับปริญญา
เขาซ้อมไงระวังมื้อนี้
รับปริญญา
โคราชโคราชโอ้ยมาดาม
ใส่ส่วนสูง
ว่าเขาคือได้มานี่จ้ะโอ้มันมีความอยากอยู่นี่มันบอกเขารับปริญญาโคราช
คนละชุดลูกอ่ะ
เอาเขาบอกค่อยหลายเทื่อเลยค่อยหันเจ้า
จ้ะกูหันไปหาเราบ่
เดี๋ยวเขามาเห็น ยูยายูยาบัดนี้
จ้ะ
มาเอาไปเลย
นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยทุกงวด
<laughs> จ้ะ จ้ะ
ไปถูก
<laughs> ค่ะ
รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเราจะได้ มาดามจะได้เป็นอันนายกอบต
เอามาอีกเนี่ย
ขอบคุณครับ มาดามก่อนลูกขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่สามคนเอาหนูด้วย
อ่าอ่าอ่าเอาวางให้ก่อน
คนขี้ดื้อไม่ต้องกินหรอกคนขี้ดื้อขอบคุณค่ะ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาก่อนเดี๋ยวอันเดี๋ยวถือนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
มาเลยไผมาทุกคนได้ทุกคน
อืมค่ะนี่ค่ะ ค่ะ
ให้ยายรุ่นเอามาเอาไม่จอยให้จอยบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะค่ะ
เผื่อ
อ่ะ ค่ะ
พ่อเอาหายเผื่อเผื่อพี่ปุ้ยด้วยอ๋อ
อ่ะ ค่ะเอาสองคนละสองชุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ จ้าจ้า
ค่ะ
อันเดียวกันบ่
เอา เอากับมาดามเลยลูก
จ้ะ อืม มาทางนี้จ้ะลูกมาทางนี้จ้ะ จ้ะอ่ะ
อันนี้ เอ้าเสียเสียไปไหน
อืม
ใส่ใส่ถุงมาน่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะให้คนละชุดค่ะอืมจ้ะโน่นนเอาไปให้เพื่อนคนนั้น
อ๋อคนละชุดก่อน อันนี้พ่อเอาไปเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อืม
อย่าพึ่ง
จ้า
เอาขวดมาใส่เดี๋ยวนะกระดูกเอาอ่อนคือตักยากกระดูก
เออไว้อะไรแม่ไปล้างดอก
นี่นะไอติม